สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง นะครับเล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินนะครับไปดูภารกิจที่ เจ็ดสิบเอ็ด ก่อนนะครับผม ภารกิจที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้ามนะครับ เราจะได้เล่นแมตช์ได้เล่นแบบ deathmatch นะครับนั่นก็คือสามารถสร้างได้ทันทีนะครับเริ่มต้นด้วยทอง หกพัน นะครับปะทะ elite นะครับก็คือ skin ธรรมดาอัพเต็มนั่นเองนะครับแล้วเราก็ control unit ได้แค่สามประเภทนะครับ สามประเภทนั้นก็คือ Swordwrath Archidon แล้วก็ Spearton เท่านั้นนะครับโอเคไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินครับ เฮ้ยผมด่านนี้นะครับเดี๋ยวเราจะโถมเขานะ โถมบุกด้วย Swordwrath เลยครับ สร้าง Swordwrath มาสักสี่สิบสี่แล้วก็คนเก็บแร่อีกห้าคนนะครับ เอ่อแค่นี้ เราก็น่าจะเพียงพอในการบุกตะลุยแล้วล่ะครับผม กองกำลังฝั่งตรงข้ามนี่ถึงก็ถอยหนีเลยนะ เขาจะเจอกับการโถมแบบหนักมากนะครับ โอเค ตอนนี้ซอสหวาดเราก็พร้อมแล้วนะครับ สี่สิบสี่ตัว เว้นระยะห่างทางสังคมสักเล็กน้อยแล้วก็ลุยเลยครับ เราจะล่อจอมเวทนะให้เขายิงเวทใส่เรานั่นเองโอเค แล้วตัวหลังครับ ไปเอาจอมเวทอย่างเดียวครับไม่ต้องเอาอะไรครับบึกเข้าไป บึกเข้าไปนั่นแหละจอมเวทตายเป็นหนึ่ง ตายไปหนึ่งโอเคจอมเวทตายสองเยี่ยม เยี่ยมครับแบบนี้เยี่ยมครับเสร็จปุ๊บเรากลับบ้านครับสร้างซอสวาดมาเพิ่มครับเราจะโถมอีกหนึ่งระลอกครับคราวนี้เราจะเอาจอมเวทอีกหนึ่งตัวเพราะมันมีสาม มันเพิ่งตายไปสองเพราะฉะนั้นมันจะเหลือหนึ่งนะครับ เอ้าจอมเวทหมดแล้วนี่ เอาหมดแล้วรออะไรครับผม หมดแล้วรออะไรครับ ใส่ดีครับ ใส่ดีครับผมโถมมาครับแบบนี้ต้องโดนโถมอีกหนึ่งรอบครับ ไปเอานักธนูครับคราวนี้ นักธนูวิ่งเร็วมาก เร็วเหรอตายไปหนึ่งก่อน เตรียมโถมอีกหนึ่งระลอกครับ ขอจิ๋วหนึ่งตัว ขอจิ๋วหนึ่งตัวหนึ่งตัวก็ได้ เอาเอาแค่หนึ่งตัวก็ได้โอเคครับเราจะสร้างกองทัพประมาณแบบนี้ไปเรื่อยเราจะบุกแบบนี้ไปเรื่อยนะ อย่าพยายามให้เขาได้เก็บแร่นะครับ เว้นระยะห่างทางสังคมสักเล็กน้อยครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงให้นักธนูมันยิงเราไม่โดนครับ ส่วนเราไปแนวหลังครับเบ๊ไปหนึ่งที เบ๊เบ๊เฮ้ยวิ่งกลับหลังแล้ว หนึ่งตัวสองตัวอุ้ยไม่ได้ได้แค่ตัวเดียวครับ ขอหนึ่งทีเถอะป้อม นี่แหละ ตัวตัวผิวมันเป็นอย่างนี้ จอมเวทมาแล้วครับถ้าจอมเวทมาเราต้องกลับไป วางแผนกันใหม่ครับเดี๋ยวเราโถมเข้าไปใหม่หาตัวพลังเยอะๆครับตัวนี้ไปโถมครับคราวนี้มันมีจอมเวทตัวเดียวไม่ต้องกลัวก็ซอสวาดเราตัวนำก็น่าจะตายแล้วแหละประมาณนั้นนั่นแหละครับผมตายอย่างที่ว่า แล้วหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของตัวที่เหลือในการโถมครับ เฮ้ยจอมเวท ถอยหลังแล้ว จอมเวทถอยหลังแล้วครับเรียบร้อยตายไป ยังไงซะการที่จอมเวทเขาโดนเราโจมตีไปแบบนี้นะครับ ยังไงฝั่งเขาก็เปลืองเงินกว่าฝั่งเราอยู่แล้วล่ะ นักธนูดีกว่าครับ ใช้บัคนักธนูครับนี่ครับเอาไอ้จิ๋วมาตีเราโธ่ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร กลับบ้านกันไปก่อนเอาคนเก็บแร่ครับอืมไม่ได้สักอย่าง ไม่ได้อะไรเลยครับตอนนี้เราจะเริ่มสร้างสเปียร์ตอนบ้างแล้วนะครับแล้วก็เริ่มสร้างนักธนูบ้างละ ทางฝั่งนู้นเขามีจอมเวทนะครับเดี๋ยวเราต้องกลับไป จัดกำลังกันใหม่ เว้นระยะห่างทางสังคมแล้วโถมอีกทีนึงครับ วันนี้โถมอย่างเดียวเลยนะ ไม่อะไรมากครับ มาดิจอมเวทบึ้มเราซะอือหือเสร็จแล้วเขาหนีครับจะหนีไปไหนครับจอมเวทครับ จะหนีไปไหนครับ โขกหัวเข้าไปลุมกระทืบลุมกระทืบฉุบให้ตายไปเรียบร้อยโอ้โห โอ้โห คนนางสาร คนนางสารจอมเวทโอ้โหโดนลุมกระทืบ โอเคยิงเราเข้าไปนั่นแหละจริงๆพี่ยามจะปล่อยไอ้ตัวนี้ให้มันตายนั่นแหละ โอ้ก็ยังไปได้นักธนูเขาสักตั้งตัวหนึ่งเนี่ย โถมอีกครับ ดุจดังพายุที่ถาโถมครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับ เอาอะไรได้เอาครับนาทีนี้ คนเก็บแร่ไหมไม่ถึงครับ วืบเบะ เบะโอเคเราก็ตายไปได้คนเก็บแร่ก็มาตวง เราก็สะสมกำลังของเราไปเรื่อยครับ ฝั่งนู้นเขาก็ไม่มีอะไรเอออย่าลืมนะครับด่านนี้นะเล่น พยายามมีเงินสำรองเอาไว้นะครับ มีทองสำรองเอาไว้จะดีมาก เป๊ะไปหนึ่งทีตาย ไม่โดน โดนแต่ว่ามันไปโดนสเปียร์ตอน เบ๊ะอืม มันจุกไม่ค่อยผ่านให้วันนี้ อ่ะ ถามว่าเก็บเงินไว้ทำไมครับเก็บเงินสำรองไว้ทำไมคือกองกำลังเสริมเขาโหดครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีกองทุนสำรองของเราเอาไว้สักเล็กน้อยครับ สถานการณ์ฉุกเฉินที่เราจำเป็นจะต้องใช้เงินในการแก้ปัญหาแบบแบบเราจะฟาร์มเอ่อเจ้าพวกสเปียร์ต้นมาแบบนี้ครับอะไรประมาณนั้น เราจำเป็นต้องมีเงินบ้างนะครับในการสำรองเอาไว้ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมโถมอีกทีหนึ่งอีกหนึ่งละลอก นี่แหละที่เราต้องการนี่แหละที่เราต้องการมาเอ้าเราก็ตายอีกเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้มันจุกไม่ค่อยผ่านครับสเต็ปเราไม่ดีเหรอ หรือมันยิงแรงจัด โถมอีกรอบครับไป คราวนี้เราต้องฆ่าได้เยอะๆเดี๋ยวคราวนี้จะจบแล้วนะครับ เราจะให้เราจะไปสู้กับกองกำลังสำรองเขาละ สู้ไอ้พวกนี้ไปก็เสียเวลาละเสียเวลาเปล่า เฮ้ ลุย มายิงกันเข้าไปครับเราก็แทงไว้ กองกำลังเสริมมันจะออกมาแล้วโอเคออกมาแล้วครับ โอเคเรากลับบ้านครับ กองกำลังเสริมมาเรากลับบ้านประมาณนั้นพอกองกำลังเสริมเข้ามานะ ให้เราเอา spearton นะครับไปทำการเอา เอ่อหอกเนี่ยแทงยักษ์นะครับคือยักษ์เขาจะยืนล้ำออกมาจากจากกองทหารเขาเห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู นี่ครับผมยักษ์เนี่ยเขายืนล้ำออกมาจากกองทหารเขาเพราะฉะนั้นหอกของเราอ่ะยิงได้สบายมากนะครับ เอา spearton ไปครับจบครับแบบนี้ ถ้าเราฆ่ายักษ์เขาได้เราจะได้เปรียบมากครับแล้วเราจะบุกกัน ระลอกสุดท้ายละ พอกันสักทีครับเว้นแต่ว่า เจ้าเว้นแต่ว่าฝั่งนู้นเขามีคนเอ่อไอ้นี่นะ มีเจ้าจอมเวทนะครับเราจะต้องคิดหนักอีกนิดหน่อยนะครับ ว่าเราจะเอายังไงนะครับ วืบยักษ์ตายครับผมจบมีจอมเวทไหมมีจอมเวทสองตัวครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องโถมกันอีกหน่อยนึง ตอนนี้เงินเรามี สี่พันแปดร้อย นะครับถ้าแพ้ถ้าโถมแล้วแพ้เราก็ยังพอมีเงินในการกู้สถานการณ์นะครับก็จะมี ซอสบาทสำรองอยู่สี่สิบตัวนั่นเองนะเงิน สี่พันแปดร้อย นะครับ โอเค ตอนนี้จอมเวทมันปล่อยเวทเรียบร้อยแล้วตายไปหนึ่งครับผม ฝั่งเขาถอยไม่ได้แล้วนะ ฝั่งเขาถอยคือแพ้นะครับ แต่เราถอยได้ ปาหอกเข้าไปเอ้าไม่โดนโท มันต้องปาให้โดนจอมเวทนะครับถึงจะได้เปรียบอืมสามเรียบร้อยครับ แนวหน้าเราแพ้ครับ กลับครับผมถอยยาวๆอ่าแต่ว่า เรามีสิ่งนี้ครับ ปืด ออกมาออกมาอย่างรัวๆโอเค เดี๋ยวเราจะโถมอีกรอบหนึ่งนะ เว้นระยะห่างทางสังคมไว้ครับแล้วเราก็โถมเลยครับ เฮ้ยจอมเวทมา เอาซวยแล้วครับผมไม่ได้ไม่ได้ประเมินไว้ว่าจอมเวทเขาจะมา โอเคงั้นเราก็ต้องลุยแล้วล่ะยังไงก็ต้องลุยครับนาทีนี้ เอาแล้วเราไปตีอะไรเนี่ย เออเอา ละลายหายหมดครับฝั่งนู้น โอเคชนะแล้วครับจบครับ อ่ะปล่อยได้ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ด่านนี้นะต้องใช้วิธีการโถมนะครับไปเป็นหมู่นะ ไปเดี่ยวตายนะครับไม่ไหวไม่ไหวอ่ะโอเคก็จบไปนะครับผมเดี๋ยวไปดูภารกิจถัดไปเลยนะครับ ครับผมเจ็ดสิบเอ็ดจบไปเจ็ดสิบสองกันบ้างครับภารกิจที่เจ็ดสิบสองนะครับเอาชีวิตรอดได้จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับผมเราจะได้เจอกับใครนะครับซึ่งไม่ใช่ใครไรเดอร์แต่เป็นใครธรรมดานั่นเองแล้วเราก็จะเจอกับผีพุ่งนะครับผีพุ่งเอ่อเขาจะโจมตีแค่ป้อมเราเท่านั้นนะครับแล้วเราก็จะเจอกับฝูงซอมบี้และผีปลาพิษแบบจำนวนมากมายนะครับเราสามารถ control unit ได้ทุกรูปแบบนะครับผม มาโอเค เอาซอสวาดมาสักคนหนึ่งก่อนครับ ไม่ต้องมั้ง ต้องไหมเออไม่ต้องหรอก โอ้มาแล้วนั่นคือผีพุ่งใช่ไหมผีพุ่งเป้าหมายเขาก็จะ พุ่งใส่แค่ป้อมเรานะครับ ไม่มีเป้าหมายอย่างอื่น ซึ่งคาสเซิลอาชิดอนก็สามารถจัดการได้แบบสบายมากชึกชึก ยัดหัวไป ให้ตาย ไปนั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นครับเราจะเหลือเวลาอีกสามนาทีกว่าจนกว่าพระอาทิตย์จะอ่าจะขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้แน่นอนว่าเราก็ต้องทำการ ขุดแร่อย่างด่วนๆ ถ้าไคไรเดอร์ยืนแถวสองแบบนี้จะไม่เขาจะไม่มาตีเรานะ เขาจะใจดีนะครับเขาจะไม่มาดึงหัวเราเพราะฉะนั้น สบายครับ การที่ไม่มีโมโลไคมากวนเรานี่เป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดแล้วครับ เฮ้ยแต่หายากนะหายากมากครับใครไปยืนแถวสองเนี่ยแปลกแปลกแปลกอันนี้ไม่รู้เป็นบั๊กหรือเปล่านะ การที่เขาไม่ดึงหัวเราหมายความว่านักนักคนเก็บแร่เราก็จะเก็บแร่ได้เรื่อยๆนะครับสบายๆ ไม่ต้องรีบร้อนครับสำหรับภารกิจนี้ เหลือเวลาอีกสี่สิบสี่วินาทีก่อนเขาจะมาบุกเรานะครับผมซึ่งเราจะไม่ปล่อยเขามาบุกนะครับเราจะไปลุยกับเขาถึงที่เลยนะครับ อ่ะลุย ไปครับเราก็จูครับ นั่นนะครับผีดึงหัวก็ดึงไปครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นอ่ะจูเข้าไปครับ จูไว้ครับผีพงผีพิษอะไรเขาจะพยายามปาใส่เรานะ เราถอยหน่อยหนึ่งก็ได้ ระยะยิงของ นักธนูเรายาวกว่านะครับ เฮ้ยแต่เราซอสว่าตัวจุกเราจะตายแล้วอะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะ ผีพิษหมดยังครับผีพิษน่าจะยังไม่หมดน่าจะเหลือตัวเดียวซึ่งเราจุกสบายแล้วแบบนั้น อ่ะเหลือตัวเดียวจริงครับเหลือตัวเดียวจริงๆด้วย เราไปตีโมโลไคดีกว่าครับ สบายใจครับ โอ้โหน่าสงสารมากโมโลไคเบ เบเบ หน้าหงาย จบอย่างง่ายโอ้โหด่านนี้ สี่นาทีสี่สิบห้าวินาทีครับแต่ว่าที่มันง่ายเพราะว่าใครเขายืนแถวสองด้วยนะเขาไม่ได้มาดึงหัวเรานะครับทำให้เราเก็บแร่สบายนั่นเองเนาะอ่าเรียบร้อยครับ เฮ้ยผมและนี่ก็คือเกม Stick War Legacy นะครับไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินภารกิจที่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง นะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม